ถ้าอยากให้แฟนกลับมาง้อคุณต้องเดินตาม step ดังต่อไปนี้ หากใน7 ถึง 14 วันนี้ เขาทักมาห้ามตอบครับ แต่อ่านได้ในกรณีที่อยากอ่านแต่ห้ามตอบ เพราะอะไรครับ มันเหมือนกับการที่คุณเนี่ยกำลังเซตคุณค่าของตัวเองให้สูงมากขึ้น แล้วเขาไม่ได้รับคำตอบด้วยว่าเอ๊ะทำไมถึงเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ แล้วทำไมคุณถึงไม่ง้อ ในขณะเดียวกันคุณกลับมีชีวิตที่สูงมากขึ้นสูงมากขึ้น คนจะเริ่มสงสัยครับ หลังจากนั้นใช้กฎของการทอดสะพานครับ สมมุติว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณอาจจะพูดแรงจริง คุณอาจจะด่ามันจริง ๆ คุณอาจจะทำให้มันรู้สึกแย่กับตัวเองจริงๆ คุณอาจจะทำให้มันรู้สึกอึดอัดจริงๆครับ แต่สิ่งที่คุณจะต้องอธิบายกันเลยครับ คือการบอกว่าสิ่งที่ฉันได้ทำไปก่อนหน้านี้ ฉันเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่มันแย่มากสำหรับคุณ แต่ขอให้เข้าใจว่าฉันทำเพราะเช่น เป็นเพราะฉันรักคุณไง ฉันเลยหึงหวงมากจนเกินไป เป็นเพราะฉันเนี่ยอยากมีคุณเนี่ยในชีวิตคนเดียวเท่านั้น เป็นเพราะฉันเนี่ยหวังดีนะครับ ไม่อยากให้คุณเนี่ยเสียสุขภาพหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันพอจะเป็นเหตุผลที่ฟังได้ พูดให้มันดูทำไปเพราะความหวังดี ไอ้สิ่งที่พลาดเนี่ยคุณเอามาล้างครับ มาหาเหตุผลว่าเป็นเพราะความหวังดีครับ มันทำให้เกิดความสงสัยครับ และมันพยายามหาคำตอบ เมื่อพยายามหาคำตอบก็ยังไม่ได้คำตอบ แล้วอยู่ๆคุณก็ไปบอกว่าอ๋อที่เราทำเนี่ยเพราะความหวังดีครับ แล้วหลังจากนั้นคุณตัดการติดต่อเลยคุณไม่ต้องติดต่อแล้วครับ อีกฝ่ายจะรู้สึกว่ามันน่าที่จะอภัยให้ได้ ใครอยากได้รายละเอียดเชิงลึกเนี่ยจริงๆครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาง้อครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ